อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ วันนี้อยู่ที่ ดงกระทิงนะครับผมอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอยู่ที่ร้านรุ่งทิพย์ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เบอร์โทรชัดเจนนะครับศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสามแปด สามสองเจ็ดแปดนะครับ พี่สันก็มาจัดกระทะคู่หล่อๆสักคู่นะครับ เอาไว้วิ่งหลังถนนเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอืมสวยงามมาก นำมาฟังราคา แล้วก็ กติกาการขนส่งอืมประมาณนั้นนะครับ ของพี่สันก็จัด นี่เจ้าของช่างสวัสดีครับพี่พี่น็อตเนาะ
ครับผม
นี่นะครับพี่น็อต
ครับ
<laughs> น่าจะเป็นน้องผมนะเนี่ย
ยี่ห้าเป็นครับผมยี่ห้า
ยี่ยี่ห้าโอ้อายุยี่สิบห้าปีเป็นเท่าแก่ร้านยางนะครับ สุดยอดมาก ก็ก็พี่สันก็ไป ซื้อยางมาเนาะแล้วก็มาซื้อกระทะที่นี่นะครับ ไม่ต้องเติมเออไม่ต้องใส่ยางในเนาะช่าง
ครับผม
อ่าคือว่า อัดไปเต็มที่เลยนะครับอย่างนี้แล้วเติมลมก็ประมาณกี่ปอนด์นะครับ
ก็สักสามสิบก็ได้ครับ
อ๋อสักประมาณสามสิบปอนด์นะครับ
ครับ ถ้า อ่อนแข็งก็ไปปล่อยหรือไปเติมเพิ่ม
อ๋อโอเคครับถ้าเกิดมัน มาแซงซ้ายแซงขวาก็ก็ดูเอานะครับอืม นี่นะครับคู่หล่อๆเลยอันนี้ เนาะเดี๋ยวขอถามก่อน อันนี้คือ หน้าแป้นใหญ่
ใช่ครับ
อ่าครับคือว่าผมจะเอาไปใส่อ่าพวกโครงตานกแล้วคราวนี้ซุ้มบางโคนเนี่ยมัน
จะไม่ติด
เออมันจะไม่ติดนะครับแล้วก็มันจะกว้างขึ้นมาอีกนะนี่นะ นี่นะครับ จะมีสองแบบกับอีกแบบนึง เดี๋ยวให้ อ่าอย่างอันนี้นะครับ อย่างอันนี้คือว่ามันจะเว้าๆหน่อยนะครับ คือว่าถ้าเกิดว่าเป็นเดินตามรุ่นอื่นนี่คือว่าใส่ได้เลยเนาะ
ใส่ใส่ได้ได้เลยครับ
อ่า อ่าใส่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของนกนี่ ผมกลัวว่ามันมันจะติดบางโคนนะครับ
ติดครับผม
ติดนะเราเคยลองแล้วใช่ไหม
ใช่ ลองนะครับ
อ๋อเคยลองแล้วนะครับ
ไปไปซื้อข้อต่อใส่ประมาณ
อ่าต้องต้องใช้อะแดปเตอร์ต่อนะครับตัวนี้ โอเค อ่ามาฟังราคาเท่านี้ <laughs> ถ้าถ้าอย่าง อ่ากระทะ เอาเอาเอาตัวนี้ก่อนที่ขายดีทั่วไปครับ
ครับผม ครับตัวนี้ก็ราคาถ้าไม่ทำสีอยู่คู่ละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ครับ อ๋อคู่ละพันเจ็ดไม่ทำสี
ครับ ครับผม แต่ถ้าทำสีแล้วก็บวกค่าสีไป สามร้อย
อ่า
ก็เป็นสองพันครับผมต่างจังหวัดก็มีบริการจัดส่งทั่วไป
อ่า ครับ อ่ามีมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับค่าขนส่งนี่ประมาณ
ครับผม
ถ้าอย่างกระทะ กระทะอ่าสองวงอ่าประมาณประมาณเท่าไหร่ถ้าเยอะไปอย่างไกลๆไปแถวอีสานแบบนี้
ถ้าอย่าง ถ้าอย่างอีสานก็
ครับ
ตกคู่ละสามร้อย
อ๋อประมาณคู่ละสามร้อย
ครับผมวงละร้อยห้าสิบ
เฉพาะกระทะเนาะ
ร้อยห้าสิบ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าทั้งยางล่ะ
ถ้าทั้งยาง ทั้งยางอยู่
ประมาณ
ร้อยครับ
อ๋อประมาณประมาณหกร้อยนะครับอ่าโอเค
ครับผม ใช่ ขนส่งใช้ขนส่งแฟลช
ครับอ๋อแฟดส่งได้นะครับค่าขนส่งนะครับ จะมีสองแบบคืออันนี้ก็ประมาณสองพันทำสีทำไมทำสีพันเจ็ด
ครับ
อ่าแล้วก็อย่างอันนี้ครับพระเอก คือว่าหน้าแป้นใหญ่
ครับ
ถ้าอย่างอันนี้คู่คู่เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ถ้าไม่ทำสีอยู่สองพันห้า
อ่าทำไมทำสีอยู่สองพันห้า
ครับแต่ถ้าทำสีแล้วอยู่สองพันแปด
อ่าขยับขึ้นไปอีกสามร้อยเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
ก็คือลูกค้าซื้อไปไปใส่นกนี่ไม่ต้องใช้ข้อต่อ
อ่าครับเออหรือว่าจะไปใส่อย่างอื่นก็ได้คือว่า
ครับได้ทุกรุ่นเลย
มัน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 จะได้เปรียบตรงที่ว่ามันกว้างขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ไหนพี่ขอดูแบบแบบเว้าหน่อย อ่าอันนี้ก็ได้เปรียบเทียบกันเลยนะครับว่า อ่าเพื่อนๆต้องการแบบไหนนะครับ นี่นะครับ
แต่กระทะตัวนี้ตัวนี้จะนูนกว่า
ถ้าแบบนี้ อ่าครับ
นูนกว่าตัวนี้จะไม่ไม่
แล้วก็กระทะคนละแบบด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใส่ตัวนี้นะครับ คือว่าตัวนี้เป็นอ่าจะกึงออกแค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้
ไอ้กระทะคนละยี่ห้อ ครับ
คือหน้าแป้นใหญ่เลยนะครับ
ครับถึงเอาหมดเลย
อืมครับ โอ้ อ่าโอเคนะครับหล่อมาก แล้วถ้าเกิดว่าเอาเอาเอาทั้งยางนี่ขายวงเออขายคู่เท่าไหร่นะถ้าอย่างหน้าแป้นเล็กเนี่ย
ถ้าหน้าแปลนเล็กพร้อมยางอยู่ห้าพันครับ
อ่าห้าพันพอดี
ต่อหนึ่งคู่ครับผมแต่ถ้าเป็น
อ๋อห้าพันต่อหนึ่งคู่ครับ
ถ้าเป็นแปลนใหญ่แปลนใหญ่แปลนใหญ่พร้อมยางอยู่
ครับ
ห้าพันแปด
อืมเป็นอ๋อเป็นห้าเป็นแปด
ครับ ครับผม
ขยับขึ้นไปอีกแปดร้อยอ๋อครับ
ครับ
อ่าโอเค
ไปใส่
ครับ
ที่ว่าเขาทำอะไรนะ
ครับ
รุ่นมันอ่ะ
เออ <laughs> เข็นมันหนักๆอ่ะครับ
ครับผมไอไอ มันทำรุ่นมันทำ
ครับ โอเคยางก็จะได้เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ครับเป็นยางใหม่เลยยางไม่ใช่ยางลบตานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ปืนใหญ่คู่นะครับถ้าปืนใหญ่คู่ เดี๋ยวอาจเดี๋ยวอาจจะต้องสั่งไปแต่กระทะก็ได้นะครับหรือว่าจะ หรือว่าจะเอายางที่นี่ไปก็ได้นะพี่เนาะ
ครับผม
ได้นะเออเพราะว่ามียางเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับแต่ว่า เผื่ออยากได้ปืนใหญ่คู่เหมือนวิสันนะครับ เนี่ยอันนี้เสร็จแล้ว
แปลงสั่งอะไรก็ รับทำหมด
สั่งแปลงคือว่าแปลงยังไงครับ
ครับผม พวกล้อเกษตรล้ออะไรพวกนี้
อ๋อครับ ยังไงก็ ลองลองโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวพี่สันจะไปเบิร์นยางให้ดู นี่นะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ ตกลงว่าพี่สันก็มาสั่งยางนะครับเอ้ยไม่ใช่สั่งกระทะนะครับคู่นี้ของพี่สันก็สองพันแปดนะครับพี่สันวิ่งมาเอาเองอยู่ใกล้ๆเสียดายไม่มีติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์หมดนะครับมันจะได้
เจอหมดเพิ่งสั่งไปเมื่อวานนี้
<laughs> ครับเนาะ
ครับ
อาจจะต้องรอติ๊กเกอร์ นี่นะครับเอออันนี้นะแป้นใหญ่ รู้สึกว่าจะ ทำมาประมาณปีหนึ่งยังพี่ได้ยัง
ก็เริ่มทำตั้งแต่ก่อน ก่อนเดือนธันวา
ก่อนเดือนธันวาปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ประมาณหกเจ็ดเดือนเนี่ย
ครับใช่
โอ้หกเจ็ดเดือนแต่ว่าออเดอร์นั้นเห็นพี่เขาบอกว่า เป็นเป็นพันคู่เลยนะครับอันนี้นะแป้นใหญ่ครับ สีนี่สั่งได้เนาะ
ได้ทุกสีเลย
ครับได้ทุกสีเลย อันนี้สีเหลืองนะครับ กระทะพวกนี้ก็รอ
รอตัด
ครับ
รอตัดรอกึ่ง
<laughs> รอตัดแล้วก็กึ่งนะครับก็เป็นขอบสิบหกนะครับ
ครับ
ซื้อไปก็ใส่ได้กับยางรถรถไถของเราทั่วไปเนาะ
ครับผมสิบห้าก็มีนะครับ
ครับ อ๋อมีสิบห้าด้วยอ๋อ
สิบห้าก็มีใช่ครับ สิบห้าหก
สิบห้าสิบหกแต่ว่ามีใหญ่สุดเท่าไหร่นะ สิบหกวะ
สิบหกครับผมใหญ่สุด
อ๋อครับ
ส่วนมากรถรถไถจะตามข้อจะเป็นขอบสิบหกใหญ่ใหญ่ห้าสิบหก
อ่า ครับ ส่วน ครับแต่ว่าส่วนมากที่เห็นเจอที่เยอะๆก็สิบหกนะครับ
ใช่
ว่าจะเอาไปใส่ยางกระบงกระบะอะไรที่ได้หมดเนาะ
ได้
ครับ อ่าโอเคนะครับผม สั้นๆง่ายๆนะเดี๋ยวพี่สันจะไปรีวิวที่ ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งครับตอนใส่แล้วก็ตอนวิ่งนะครับว่า จะเป็นยังไงเนาะอ่าตามนั้นนะครับสำหรับเบอร์โทรก็ทิ้งไว้อีกครั้งนะครับศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสามแปดสามสองเจ็ดแปดนะครับรุ่งทิพย์ยางเปอร์เซ็นต์นะครับผม อืมโอเคท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้หรือว่า Facebook ก็ รุ่งทิพย์ป่ะ
ครับผม Facebook ชื่อร้านเลยครับ
อ่าเดี๋ยว อ่า Facebook ก็ชื่อร้านเลยครับอาจจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่า
เบอร์เบอร์โทรก็ไลน์ไลน์ก็เบอร์นี้เลย
ครับ อ่า add ไลน์ก็เบอร์นี้อ่า โทรมามีคนรับตลอดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้รู้กัน <laughs> น่าจะแรง <laughs> อ่าโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ